ไก่ร้องเพลงจ้ะ เกิดพศสองห้าสี่แปดอายุสิบเก้าย่างยี่สิบและสองสี่แปดแปดอายุเจ็ดสิบเก้าย่างแปดสิบ แปดสิบนี่ประมาณไหนนะ <laughs> แอบคิดอีกแล้ว นะคะ ประตูใจเปิดประตูงานเปิด ช่วงนี้เด็กๆหลายๆคน หรือว่าอายุมากแล้วบางทีก็จะดูว่าคนนั้นทำอะไร คุณพ่อคุณแม่ทำอะไร บางคนก็สนใจในเรื่องของการประดิษฐ์ประดอย สนใจในเรื่องของการหางานหาเงินทำอะไรที่แบบช่วยคุณพ่อคุณแม่ อันนี้ดีนะคะเนาะเป็นจังหวะดีเรื่องการเรื่องงานและการลงทุน บางคนก็กำลังศึกษากำลังดูว่าเอ๊ะจบมาแล้วจะทำอะไรดี บางคนก็กำลังจะหาอะไรเรียนเพื่อเสริมทักษะของตัวเอง อันนี้ work จ้ะ คิดเรื่องเงินมาก่อนเลยนะ ประตูเงินก็เปิดจ้ะ ประตูรักถามว่าเปิดไหมก็เปิด สัปดาห์นี้ดีนะ มีใครกำลังจะได้เป็นหัวหน้าในขณะที่อายุยังน้อยไหม ได้ปรับตำแหน่งเนาะ บางทีในนี้มันขึ้นเรื่องภาระและการปรับตำแหน่ง บางคนอายุขนาดนี้เขารับผิดชอบอะไรหลายอย่าง รับผิดชอบคนในครอบครัวก็ได้แล้วด้วยนะคะ เนาะ สัปดาห์นี้ คุณพ่อคุณแม่คนในครอบครัวจะคุมเข้มมากเป็นพิเศษ จะคุมจะห่วงจะดู เออ บางทีเราก็กดดันเนาะ ไม่โตสักทีในสายตาพ่อแม่นะ นะคะ แต่ถ้าคุณเป็นสายทำงานแล้วในนี้มันบอกเลยว่าภาระจะเพิ่มขึ้น และมีโอกาสดีในเรื่องของความก้าวหน้าด้วย อาจจะโดนกดดันในเรื่องของการทำงานนะ แต่มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรให้ตั้งใจทำเถอะ คนค้าขายให้ขยัน เด็กๆหลายๆคนกำลังจะสร้างภาระหนี้สินให้กับตัวเองนะ ไม่รู้จะซื้ออะไรให้กับตัวเอง เออ ผ่อนโทรศัพท์มือถือใหม่หรือว่าเรื่องรถเรื่องอะไรนะคะ เอาตามความจำเป็นแล้วก็เหมาะสม ความรักในนี้บอกเอาไว้ว่า ถ้ามีแฟนอยู่แล้ว รักมันก็จะเป็นแบบเพื่อน รักไม่ค่อยหวาน เนาะ อย่าข่มแฟนนะ คนโสดหลายๆคนจะมีคนเข้ามา แอบมองแอบส่องใคร อย่าไปแอบส่องแฟนชาวบ้านนะ ในนี้มันบอกว่ารักใหม่ๆสดใสซาบซ่า ตื่นเต้น มีความสุขแต่ไม่รู้จะเป็นแบบนั้นได้นานหรือเปล่า เพราะฉะนั้นก็เป็นจังหวะของการเรียนรู้ซึ่งกันและกันเนาะ เออ นะคะ ในนี้มันบอกว่าจะมีคนเข้ามานะ นะคะ บางทีจะเจอคนที่แบบชอบบ่นชอบบังคับ เออ ถ้าเราไม่ชอบก็บางทีก็อาจจะอึดอัดหัวใจนิดนึงแนวนี้นะคะอ่ะ รวมๆถือว่าแข็งแรงสุขภาพ จะมีปัญหาเรื่องผิวหนัง จะมีปัญหาเรื่องอาการแพ้ นะคะ ไก่แม่ไก่รวมๆถือว่าดีนะ สิบเจ็ด อืม นะคะ ไก่โต้งในเล้าแม่ไก่ค่ะ เกิดพศสองห้าสามหกนะคะ อายุสามสิบเอ็ดย่างสามสิบสองจ้ะ ประตูงานเปิด อยากจะเดินทาง อยากจะไปเที่ยว นะคะ อยากจะไปคุยติดต่อกับลูกค้าลุยเลยตั้งแต่ต้นสัปดาห์นะคะ อยากจะไปหาใคร อยากจะไปคุยเรื่องอะไร จะเรื่องผลประโยชน์ หรือไปเพราะความสุขไป เพราะไปดิวงานไป เพราะงานเลี้ยงไป เพราะว่าเขาชวนไปได้หมดเลยนะคะ อุ้ยตายแล้ว กลางสัปดาห์ก็ไปอีกแล้ว ประตูเงินก็เปิด หมดไปกับการเดินทาง หมดไปกับงานเลี้ยงงานสังสรรค์ปาร์ตี้ของขวัญของฝาก แล้วแต่นะ บางคนเสียทุกอย่างเลย บางคนก็เสียเงินเรื่องรถ จะซื้อรถไหม นะคะประตูรักก็เปิดสัปดาห์นี้ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ดีดีเรื่องงานดีเรื่องเงินดีเรื่องรักแต่รักจะไม่ค่อยหวานสักเท่าไหร่บางทีจะพูดกันแรงเนาะโดดเด่นเรื่องการเดินทางไกลการเดินทางต่างแดนนะคะรวมไปถึงรักต่างแดนได้ด้วยเนาะคนมีคู่อยู่แล้วถนอมกันเอาไว้ให้ดีนะคะอย่าคิดเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องผลประโยชน์มากเกินไปมีดวงที่คุณกับแฟนจะได้ไปเที่ยวพักผ่อนด้วยกันอย่าไปทะเลาะกันบนรถนะคะเนาะคนโสดมีลุ้นจะมีคนแดนไกลจะมีคนเข้ามานะดูให้ดีนะการงานถือว่าดีนะงานออนไลน์งานต่างแดนงานขนส่งงานสื่อสารงานพูดคุยอะไรเงี้ยลุยจ้ะแต่เหนื่อยหน่อยนะถ้าตั้งใจจะทำอะไรต้องทำนานๆต้องอดทน นะคะเนาะมีดวงเดินทางมาตั้งแต่ต้นสัปดาห์เลยอะ ไม่รู้จะไปไหนแต่ดูแล้วน่าจะไปปาร์ตี้ปะ ไปไหนจ๊ะนะรถม้าควบกรุบกรุบบางคนไม่ไปไหนหรอกจ้ะมีคนมาหาจ้ะไม่รู้จะไปไหนจ้ะไม่มีเงินเออแต่ได้ไป นะคะ ไก่ในเล้าเกิดพศสองห้าสองสี่อายุสี่สิบสามย่างสี่สิบสี่ <coughs> ประตูงานเปิดไหมก็เปิดนั่นแหละอย่าขี้เกียจนะนั่งไปหน่อยเนาะคนค้าคนขายให้ขยันจ้ะเป็นจังหวะดีในเรื่องของการค้าขายประตูเงินก็เปิดมีดวงไปไหว้พระทำบุญมีคนเอาของมาฝากบางทีก็ใจบุญซื้อของไปแจกคนอื่นไปให้เด็กๆไปให้คนข้างบ้านประตูรักปิดต้นสัปดาห์ดีกลางสัปดาห์ดีปลายสัปดาห์แฮงแมนซะอย่างนั้นนะคะปลายสัปดาห์อาจจะมีปัญหาสะดุดติดขัดในเรื่องของงานหรือค่าใช้จ่ายอาจจะเยอะหน่อยในช่วงนี้เนาะสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่แบบรู้สึกว่าหามาเท่าไหร่ก็ต้องจ่ายหมดมีเหตุให้ต้องจ่ายอาจจะหมดไปกับคนในครอบครัวหมาแมวก็ได้นะบางทีคนที่บ้านอาจจะป่วยหรือไม่สบายด้วยนะดูแลใส่ใจซึ่งกันและกันให้ดีในนี้มันบอกว่าความสัมพันธ์เรื่องความรัก หรือกับเพื่อนหรือกับคนที่เรารักบางทีมันอึดอัดอึดอัดนิดนึงอึนๆนิดนึง นะคะบางทีก็ทุกข์ใจเรื่องรักโสดโสดไปก่อนจ้ะโสดไปก็มีความสุขไปไหว้พระทำบุญอยู่กับเพื่อนดีกว่าเนาะถ้าเจอคนไม่ดีก็พักไว้ก่อนนะจ๊ะ วันที่ไม่ดีคือช่วงสิบเอ็ด สิบสองนะนะคะมาต่อ นี่ก่อนกินน้ำก่อน ไก่ขันรับอรุณจ้ะเกิดพศสองห้าหนึ่งสองอายุห้าสิบห้าย่างห้าสิบหก ประตูงานเปิดงานที่ติดต่อสื่อสารประชาสัมพันธ์งานออนไลน์งานที่ใช้สื่อต่างๆเข้าช่วยดีหรือแม้แต่จะไปเจอเองก็ได้ในนี้มันบอกมาเลยว่าเป็นจังหวะดีเรื่องงาน ตั้งแต่ต้นสัปดาห์เลยนะคะประตูเงินปิดนะคะระวังเรื่องเงินเรื่องทองบางคนก็ไม่สบายใจเรื่องเงินระวังถูกหลอกระวังมีคนทำให้เครียดนะคะโดยเฉพาะช่วงวันที่ เก้าสิบ เออรับโทรศัพท์มาระวังเป็นมิจฉาชีพรับโทรศัพท์มาใครพูดอะไรดราม่าอะไรก็อย่าไปเชื่อเขาทั้งหมดนะคะเนาะระวังเรื่องเงินเป็นพิเศษประตูรักก็เปิด ในนี้มันบอกว่าถ้ามีปัญหาไม่สบายใจเรื่องเงินจะมีคนช่วยอยากได้นายทุนอยากได้คนช่วยจะมีคนช่วยอาจจะเป็นแฟนเราจะเป็นคนในครอบครัวหรือคนที่เรารู้จักคุ้นเคยได้หมดเลย นะคะความรักสำหรับคนโสดเนี่ยในนี้มันบอกว่ามันมีโอกาสดีนะที่จะมีคนเข้ามาแล้วต้องตาต้องใจดูหล่อ ดูรวย ดูสวย ดูรวย ดูหน้าที่การงานดีจะมีเข้ามา แต่ทีนี้ก็ต้องดูให้ดีด้วยเนาะ คนมีคู่อยู่แล้วช่วงเนี้ย บางทีจะมีฟิลน้อยใจกันหรือมีความลับกัน นะคะ บางทีก็เรื่องญาติพี่น้อง คนในครอบครัวทำให้ไม่สบายใจ มันเป็นอย่างเงี้ยนะคะ อ่า ระวังช่วงกลางสัปดาห์นิดนึง นอกนั้นถือว่าโอเคนะ สุขภาพระวังเป็นหวัด ระวังคนที่บ้านหมาแมวอาจจะป่วย หรือระบบเลือดมีปัญหานะคะ อ่า มาต่อ ไก่เดียวดายจ้ะ เดียวดายหรือเปล่าคะคุณ เกิดพศสองห้าหกศูนย์ อายุเจ็ดสิบ อ่า อายุเจ็ดขวบย่างแปดขวบ และสองห้าศูนย์ศูนย์ อายุหกสิบเจ็ดย่างหกสิบแปดจ้ะ ประตูงานเปิดนะ แต่งานค่อนข้างจะเยอะ แบกภาระทุกอย่างไว้จนเต็มบ่า ทำหมดเลยงานราษฎร์งานหลวง บางทีก็งานเยอะเนาะ หกเจ็ดแปดเนี่ยวุ่นวายพี่กล ประตูเงินปิดนะจ๊ะ ในนี้มันบอกว่าบางที มันจะรู้สึกไม่ค่อย happy เรื่องเงินสักเท่าไหร่ บางทีก็เสียดายเงิน เสียดายที่ช่วยคนนั้น เสียดายที่จ่ายตรงนี้ เสียดายที่มันเป็นแบบนู้นแบบนี้ มันเป็นความรู้สึกแบบนี้เนาะ และคุณก็จะเจอคนที่คิดลบ หรือว่าตัวคุณเองอาจจะรู้สึกอึดอัดใจหรือไม่สบายใจ โดยเฉพาะช่วงวันที่เก้าสิบนะคะ ประตูรักถามว่าเปิดไหมมันก็เปิดอะ แต่ว่าช่วงเนี้ยบางทีคนที่บ้านอาจจะป่วย คนในครอบครัวคนที่เรารักอาจจะพูดกันไม่ค่อยเพราะนะคะ หรืออาจจะมีเรื่องเครียดๆกัน ต้องใจเย็นๆเนาะ ในนี้มันขึ้นว่าจะหงุดหงิดไม่ค่อยได้ดั่งใจ นะ คนทำงานช่วงนี้ก็จะปวดหัวเรื่องคน บางทีก็จะโดนตำหนิ แต่ถ้าคุณเป็นระดับหัวหน้าบางทีคุณอาจจะต้อง เอาเดี๋ยวกันนะ พูดไปลืมดูอายุ ห้ามทะเลาะกันแล้วกัน ข้อที่หนึ่ง เด็กๆเนี่ยบางทีจะโดนคุณพ่อคุณแม่ดุ คนที่อายุเยอะแล้วบางทีคุณก็จะป่วย ไพ่มันขึ้นตำรวจทหารทนายความหมอเนี่ย พยาบาลเนี่ยมารอ ไม่รู้คุณจะต้องไปหาเขาหรือว่ายังไง ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เลยดูให้ดี เป็นห่วงมากก็คือคนที่อายุเยอะแล้วนะคะ เนาะ เอ่อ นอกนั้นไม่มีอะไร บางที ลูกเต้าก็จะเข้มงวดเรา บางทีคุณพ่อคุณแม่ก็จะเข้มงวดเรานะคะ หงุดหงิดง่าย เด็กๆทั้งหลายเนี่ย อันนั้นก็จะทำ อันนี้ก็จะทำนะ คิ้วผูกโบ เอ่อ บางทีรับปากคุณพ่อคุณแม่อะไรไปแล้วเนี่ย ต้องทำให้ได้ด้วย อย่าดื้อมาก คนที่อายุเยอะแล้วก็เช่นเดียวกันจ้ะ นะคะ เป็นห่วงที่สุดคือสุขภาพนะ นอกนั้นไม่มีอะไรเยอะหรอก เด็กๆทั้งหลายอย่าไป อย่าดื้อนะคะ ระวังสุขภาพเนาะ สีเสริมดวงเป็นโทนส้มเหลือง การทำบุญเสริมดวงช่วงสัปดาห์นี้ บางคนก็ฝันแปลกๆ ฝันไม่ดี ฝันเห็นผี ฝันเห็นวิญญาณ ฝันว่าไปในที่แปลกๆ มืดๆ ขมุกขมัวน่ากลัว บางคนก็ไปฝันว่าอยู่ในบ้านเก่าบ้านร้างเนาะ แบ่งบุญให้ผี แบ่งบุญให้วิญญาณ ทำบุญ เอ่อ กับคนพิการนะ หรือบริจาคเลือด บริจาค ร่างกายได้นะจ๊ะ <laughs> เมื่อกี้ลืมดูอายุนะใจลอยนะคะ เก้าจ้ะ สี่จ้ะ แปด เก้า สี่ แปด ผู้ชายเป็นสื่อ นะ สัปดาห์นี้